แต่จริงๆแล้วอะแก้วเป็นคนไม่เข้าหาคนก่อนเลยแบบเลยอะไม่เคยมีใครที่แก้วสบตาก่อน คือมันไม่ใช่นิสัยอะมันก็เลยดูเหมือนเป็นคนแบบเข้าถึงยากเพราะว่าคนประเภทหยิ่ง <laughs> ชอบคลิปปันวันเด็กไหมชอบมากๆค่ะ เมื่อวานนั่งกินข้าวกับโมบายกับเป้อยู่ I said hey <laughs> what's going on
หัวเราะเซ่วาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
อยู่หอเหงาค่ะ เหงามากๆค่ะ แก้วมาอยู่ที่หอตั้งแต่วันที่ <laughs> จำวันที่ไม่ได้ นี่วันนี้เท่าไหร่ยังไม่รู้เลย ก็สักพักหนึ่งแล้วอะแล้วก็คือมาถึงเขาก็ให้ตรวจตรวจโควิดนะคะ ก็ตรวจไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่พบเชื้ออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าจะทำงานก็คือไม่ให้ออกไปไหน ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนมาหลายวันมากๆแล้วจะกัดหมอนขาดแล้วตอนนี้ ไปห้องโมบายไหม จริงๆก็จะเจอกันทุกคืนอยู่แล้วค่ะ แบบไปกินข้าวด้วยกันมื้อมื้อดึกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้ไม่ไม่ได้มีนัด <laughs> ก็เลยมาไลฟ์ละกัน น้องกล้วยไม่มาค่ะ แต่มีมูมูมาสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่พี่จะกลับบ้านไหมยังเขายังไม่ให้กลับค่ะเหมือนตอนนี้ชลบุรีเป็นพื้นที่สีแดงใช่ไหมคะจริงๆกรุงเทพก็เป็น <laughs> ชลบุรีเป็นพื้นที่สีแดงเข้มแดงปึ้งลึ่ง <laughs> เป็นพื้นที่สีแดงเข้ม ทางบริษัทก็เลยยังไม่ให้กลับบ้านค่ะ ต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน รุ่นสามบอกว่ามีแต่คนกลัวค่ะ เอิ่ม <laughs> ถ้าบอกว่าไม่กลัวล่ะ แปลกไหม หรือมันต้องพูดว่ากลัวไว้ก่อน เพื่อความแบบดูเกรงใจป่ะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่าน้องนะ แต่อ่ะทุกคนสมมติสมมุตินะ สมมติว่าทุกคนไปถามกลัวพี่แก้วป่ะ ก็ไม่กลัวนะคะ อะไรเงี้ยมันก็แต่จริงๆแล้วอะแก้วเป็นคนไม่เข้าหาคนก่อนเลยแบบเลยอะไม่เคยมีใครที่แก้วสบตาก่อน คืออะสมมติแบบเขากำลังมองเราอยู่อย่างเงี้ยแก้วก็จะสบตาเหมือนกันแต่ว่า แต่ว่าถ้าจะให้แบบมองก่อนอะหรือทักก่อนอะไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคยเลยจริงๆนะ อย่างทุกคนเคยเป็นป่ะแบบสมมติไปเจอคนคนนึงที่เออเรารู้จักอย่างเงี้ยแต่ว่าเราแกล้งไม่เห็นเขาอะเดินสวนกันแบบสวนแบบว่าสวนกันแค่เนี้ย แต่ว่าแกล้งไม่เห็นนะแก้วทำอย่างนั้นแบบประจำมากๆ คือไม่ได้เป็นคนแบบหยิ่งนะ แต่ว่าไม่ทักคนก่อนเลย คือมันไม่ใช่นิสัยอะมันก็เลยดูเหมือนเป็นคนแบบเข้าถึงยาก เพราะว่าเพราะว่าเราไม่ค่อยเป็นมิตรกับใครเท่าไหร่แบบ <laughs> เป็นคนไม่ friendly อะแบบไม่เข้าหาใครยกเว้นเออเขาเข้ามาก่อนอะไรเงี้ย ก็จะเป็นคนที่ก็คุยได้อัธยาศัยดีอะไรอย่างงี้แต่ว่าหนูก็เป็นเหมือนกัน อืมใช่ เขาเรียกว่าเป็นคนประเภทอะไรป่ะคะมีประเภทคนแบบนี้ไหมคนประเภทหยิ่ง <laughs> เป็นใช่ไหมหลายๆคนก็เป็นเหมือนกัน คือมันไม่ มันเป็นคนไม่สะดวกใจในการชวนคุยก่อนหรือว่าทักคนก่อนอะไรเงี้ย คือยอมยอมไม่เห็นไปเลยดีกว่า มีใครในวงเคยดุไม่มีค่ะ ชอบคลิปปันวันเด็กไหม ชอบมากๆค่ะ เมื่อวานนั่งกินข้าวกับโมบายกับเป้อยู่ ก็กินข้าวอยู่แล้วก็ I said hey <laughs> what's going on
Yeah, yeah. I said hey.
เพลงปันก็คือ And I say hey I said hey what's going on สักพัก เธอหลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอยังเป็นเหมือนหนังสือที่ฉันอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหนยังอ่านทุกข้อความเว้นตอนจบของมัน แต่งเนื้อเองด้วยเมื่อกี้เดี๋ยวสิบห้าแล้วโดนว่า เดี๋ยวตำรวจจับ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะ